ลักษณะผู้คน appearances appearances สวย beautiful beautiful หล่อ handsome handsome หนุ่มสาว young young แก่ชรลาโอโอลน่ารัก cute cute น่าเกลียด acrylic acrylic สูง tall เตีย้ย s h o r ช็อตอ้วนแฟตแฟตผอมทิ่นทิ่น English every day ภาษาอังกฤษฝึกทุกวันเก่งแน่นอนครับ